ก็เรื่องของผมคือรถรถบิ๊กไบค์นะครับ เป็นเครือญาติเนี่ยครับ เป็นน้องสาวนะครับ ที่ว่าเอาไป ไปไว้กับบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นข้าราชการ นะครับ เอ่อได้นำเอาไปฝากไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วได้มีการพูดคุยถึงรายละเอียดว่าฝากไว้เท่าไหร่ยังไงกี่บาท นะครับ ซึ่ง ก็มาทราบภายหลังว่าเอาไปไว้ในราคาที่ ห้าหมื่น บาท แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็บอกผมว่า ไว้ที่ สองหมื่น บาทครับ แล้วก็ทำสัญญารายการ แต่ตัวสัญญานี้ผมก็ไม่เห็นนะครับ แล้วได้มีคุยกันว่าดอกร้อยละสิบ แล้วก็มีค่าที่จอดรถ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพื่อแลกกับการดูแลรถสตาร์ทรถเนี่ยครับ ดูแลว่าไม่ให้มีเกิดความเสียหายนะครับ ครับ ตอนที่น้องเขาไปฝากผมไม่ทราบเลยครับ ไม่รู้เพราะว่าผมติดงานราชการข้างนอกครับ ไปต่างจังหวัด แล้วก็ได้นำรถเนี่ย มาฝากไว้ที่น้องเขา ซึ่งน้องเขาอ่ะ เอ่อ เปิดร้านอาหารตามสั่งครับ ยังจำได้ว่าผมขับไปประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโล ครับ ก็ส่งส่งรูป เลขไมล์มาดูแต่มันขึ้นมา เก้าร้อย กว่ากิโล เกือบพันกิโลครับ ตอนนั้นนะครับ ผมก็เลยสอบถามเขาไปว่าทำไมต้องใช้รถผม ทั้งๆที่เราคุยกันตกลงแล้วว่า มันมีค่าใช้จ่ายครับ มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรถอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ว่า จะไปแบบ โดนโดนเขามามาเอาเปรียบในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เลยได้ได้ได้คุยไปค่อนข้างที่จะแบบ เหมือน ต่อว่ากันแรงๆหน่อยครับ ทีนี้ พอผมจากการถ่ายรถจะจะเอา มาถ่ายรถเนี่ยนะครับ คืนเขาบอกว่า มันก็หลุดไปแล้วให้ไปตามเองเนี่ยครับ คือผมว่ามันหลุดได้ไง ก็บอกไม่รู้มันอยู่ที่อีกคนนึง ไม่ใช่อยู่ที่ที่ผมติดต่อไป ก็อยู่ที่อีกกลุ่มหนึ่งครับ ในข้อมูลเชิงลึกผมก็ไม่ทราบกระบวนการของเขาว่ามันมีการถ่ายโอนหรือโยกโยกตัวรถหรือว่าไปที่ใครครับ แต่ผมก็มีหลักฐานเป็นคลิปเสียงว่า ใครมาเอารถผม แต่ก่อนหน้าก่อนก่อนหน้านั้นนะครับ ว่า คนที่น้องผมเนี่ยไปติดต่อเพื่อที่ว่าจะเอารถไปไว้อะคือใครก็คือเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งครับ ในรับราชการครับ แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งมาเอารถ นะครับ แล้วพอเอารถไปก็รถผมก็ไปเก็บไว้ตรงไหน ผมก็ไม่ทราบแล้ว หลังจากนั้นก็คือทิ้งระยะยาวมาประมาณหลายๆเดือนนะครับ ความต้องการของผมคือ ผมก็ยังผ่อนทางไฟแนนซ์อยู่ แล้วผมก็อยากได้รถผมคืน นะครับ เพื่อที่ผมก็จะ ทำในส่วนที่ว่าผ่อนจ่ายให้มัน เป็นค่างวดโดยตรง ถ้าไม่ไหวก็ต้องคืนทางไฟแนนซ์ไปนะครับ ได้ได้ประสานกับทางไฟแนนซ์ ไอ้ไฟแนนซ์ของระบบของธนาคารที่ผมติดต่อไปก็รับทราบข้อมูลตรงนี้ไว้แล้วครับ หลังจากติดต่อกับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็คุยว่าให้นำใบแจ้งความเนี่ยครับ ให้ทางกับทางไฟแนนซ์ แล้วก็จะมีกระบวนการตรวจสอบในทางของระบบของทางไฟแนนซ์อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลที่ ชัดเจนเขาก็จะ ลด ในส่วนต่างให้ครับแล้วแต่แต่ผมก็ยังเป็นผู้เช่าซื้อต้องผ่อนชำระต่อครับ ครับหลักๆรู้แล้วครับหลักๆก็มีตัวแปรอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวละครครับ มีผู้รับนะครับติดต่อครั้งแรกมีผู้มามาเอามาเอารถผมไป แล้วก็มีตัวบุคคลที่เป็นภรรยาของตัวตัวบุคคลที่มาเอารถผมไปด้วยครับ คือเขาก็พาดพิง ในมันมันมีอยู่ในคลิปเสียงนะครับขอเขาพาดพิงโยนไปโยนมาครับ ส่วนตัวผมผมได้เข้าไปพูดคุยกับเจ้าตัวนี่แหละครับ แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่า ไม่ได้เอารถไปนะครับ ก็จะบอกผมอีกอีกในอีกในระยะหนึ่งว่าคนที่เอาไปก็คือนายกนายขอนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ที่ร่วมขบวนการเดียวกับเขา หรือ เขาพูดว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันครับแต่ว่าของเขาก็คือมันปฏิเสธไปไม่ได้เอาไปแต่ผมก็มั่นใจว่า น้องผมอ่ะบอกว่าคุยดีลราคากันประเมินราคากันกับบุคคลนี้ ครับ แล้วบุคคลนี้ก็บอกว่า ก็ก็ได้คุยผ่านจริงแต่ว่าคนที่เอาอ่ะไม่ใช่เขาที่ไปเอารถ ครับก็เหมือนว่ายืมมือมาใช้ทีหนึ่งถ้าว่าเกิดเรื่องอะไรก็มาให้อีก ระยะที่สองเนี่ยรับนี่ก็คือระยะระยะระยะแรกนี่ระยะที่สองนะครับ นี้มีอยู่สอง สอง ใบแจ้งความสองแพลตฟอร์มก็คือ บันทึกลงบันทึกประจำวันไว้ ตัวน้องผู้หญิงคนนี้ก็ไปแจ้งกับตำรวจคนนี้ละ ว่าฝากไว้ตรงนี้ ยศชื่อนามสกุลนะครับบ้านเลขที่อะไรเงี้ยครับก็ระบุไว้ชัดเจน แล้วผมก็ปล่อยให้เขาไปเคลียร์กันในระยะหนึ่งประมาณทิ้งระยะไว้สี่เดือนถึงห้าเดือนเนี่ยมันเคลียร์กันไม่ได้ผมก็จำเป็นต้องไปแจ้งความในของผม แจ้งความฝั่งผู้หญิงครับเพื่อที่จะเอาหลักฐานยืนยันทางไฟแนนซ์ว่า รถผมอ่ะได้ถูก เอารถไปสูญหายแล้วมารู้ว่าไปจำนำ ครับก็เกิด เป็นกรณีแบบนี้ครับ
อันอันนี้รถที่อันนี้รถของเราใช่ไหมครับ
ครับรถรถของผมครับ
อันอันนี้ซื้อมานานแล้วยังครับ
ซื้อมาได้ปีกว่า
ราคาประมาณ
ประมาณเจ็ดแสนครับ
เรายังผ่อนชำระอยู่นะ
ผ่อนผ่อนชำระอยู่ครับ
เดือน
ผ่อนชำระเดือน เจ็ดพันกว่าบาท ครับ
แปลว่าซื้อมาไม่ไม่นานเนาะ
ครับ
อันนี้คือเราไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ครับแจ้งความสองฉบับไว้ครับ
แจ้ง ไว้ที่สภไหน
มีสภ.แม่ยาวกับสภ.เมืองเชียงรายครับ ครับ